วันนี้เราพากันมาอยู่ที่จังหวัดเลยครับผมจะมาพามาดูร้านลับลับจริง ๆ ไม่รู้จะลับไปไหนอยู่ในซอยลึกมากเพื่อนๆ ชื่อว่าร้านข้าวในซอยนะเพื่อนๆนะครับผมนะแม่ค้าทำคนเดียวแต่รับรองว่าเพื่อนๆอยากจะกินอะไรมีเยอะแยะมากมายหลากหลายเมนูตามนี้เขาทำได้หมดนะ และราคานี่เบามากถ้าเทียบกับคุณภาพนะเพื่อนๆแล้ววันนี้เราก็สั่งมาสองอย่างนะผัดไทยห่อไข่แค่เห็นก็รู้แล้วไม่ต้องบอกเลยว่าอร่อยไม่อร่อยด้วยความพิถีพิถันจัดจานมาให้ดูน่ากินมากๆเพื่อนๆดูสิ จะเป็นรสชาติผัดไทยแบบมีกุ้งแห้ง มีถั่วและมะนาวเข้ามาให้ด้วย
เราอยู่ร้านที่ร้าน
และที่สำคัญนะใส่กระจาดและจานใหญ่มากๆเพื่อนๆ
ที่ร้านไหน
ต้องบอกเลยที่เนี่ยเป็น signature ของที่ร้านเลยก็แล้วกัน รสชาติกำลังพอดีชอบหวานเติมหวานชอบเปรี้ยวเติมเปรี้ยวชอบเค็มเติมเค็มชอบเผ็ดเติมเผ็ดแล้วแต่ชอบเลยครับ และเขามีส่วนผสมของตามตำรับผัดไทยเส้นจันทร์ต้องบอกเลยว่าฟินตั้งแต่คำแรกเลยเพื่อนๆ เอาลืมบอกไป ร้านเขาอยู่ตรงวังสะพุง ใครมาไม่ถูกปักหมุด จี พี เอส ร้านก๋วยเตี๋ยวต้มยำไข่ย้อยกินของร้านนี้ต้องใจเย็นหน่อยนะ เพราะว่าแม่ค้าทำคนเดียวดูสิครับ รังสรรค์มาแต่ละเมนูผมบอกได้เลยว่า คุ้มค่ากับการรอคอยมากๆ นี่คือเมนูต้มยำไข่ย้อยหรือก๋วยเตี๋ยวต้มยำไข่ย้อย เป็นอีกหนึ่งเมนูแนะนำของทางร้านเลยเพื่อนๆ ปกติเขาจะมีเล้งด้วยนะ วันนี้เล้งหมดพอเราก็ไปประมาณบ่ายหนึ่งแล้ว รสชาติต้มยำแบบไม่ต้องปรุงเพื่อนๆ เป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวแบบเอกลักษณ์ของเมืองเลยเพื่อนๆ รสชาติเปรี้ยวนิดเผ็ดหน่อยหอมมะนาวแท้ๆ ถั่วตำเองเป็นแบบเม็ดใหญ่ ๆ ผมบอกได้เลยผมต้องตะแคงถ้วยกินแบบนี้ มีเท่าไหร่ก็ไม่พอเพื่อนๆอร่อยยันหยดสุดท้ายเพื่อนๆ
ไม่ จริง ร้านนี้
แนะนำเลยร้านนี้ใครผ่านไปผ่านมา
แนะนำเลย
หรือไปเที่ยวจังหวัดเลยแวะมากันได้เลยนะครับผมนะฮะปักหมุดจี
หวาน ทีเด็ดยังไงอะ
พี เอส ถ้าใครมาไม่ถูกนะครับ
หมดงบ
อยู่แถวอำเภอวังสะพุงครับ